โอเคครับ ก็กราบสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีเข้าสู่รายการ GG วโคทีวีด้วยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online Variant Showdown ทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่กับช่วง GG รีวิวตัว VS เองนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่ 47 แล้วนะครับ ก็สำหรับความเดิมจาก part ที่แล้วนะครับ ทางเราได้ทำการรีวิวเจ้าตัวละครที่มีชื่อว่าอาซึนาสเตเชีย and รีฟาเทเรียจาก Sword Art Online Alicization World of Underworld เองนะครับ ก็อันนี้รู้สึกว่าเป็นตู้ฉลองครบรอบ 2.5 ปีตู้ที่ 2 ใช่ไหมอยากจะบอกตรงๆเลยนะครับว่า เอาตรงๆนะโคตรอยากได้ทั้งสองคนเลยว่ะ แต่ด้วยความที่ถ้าเกิดใครที่ตามดูใน live stream จะเห็นว่าผมแม่งโคตรเกลือชิบหายเลยนะครับอ่ะเรามาพูดถึง 2 ตัวละครนี้หน่อยแล้วกันเนาะว่าทั้ง 2 ตัวเนี้ยมีความจุดเด่นเรื่องอะไร ถ้าเอาของอาเซนาเนี่ยอาเซนาจะเด่นตรงที่ด้วยความที่อาเซนาเนี่ยมันคือตัว damage อาเซนาคือตัว damage นะครับแล้วก็ที่สำคัญเหมือนอาเซนาสเตเชียเนี่ยมีฟังก์ชันเหมือนก็คือ มีโจมตีธรรมดาแบบ EX ปกติโจมตีธรรมดาเนี่ยมันก็คือโจมตีธรรมดาแต่ของอาเซนาสเตเชียคือเขามี โจมตีแบบ EX skill ด้วยนะครับผมเนาะส่วน EX skill ของอาเซนาคือเหมือนจะเป็นการ พุ่งแทงใช่ไหมแล้วประเด็นคือ damage ไม่ใช่ว่าธรรมดานะ damage ทีนึงแม่งประมาณ10,000คือแบบไอ้เหี้ยเป็น skill ที่แรงมากเลยนะ คือแบบใครที่มีอาซาสเตเชียคือแบบน่าจะสบายเพราะว่า skill EX ก็แรงตีได้หลายจังหวะนะครับ แล้วก็ไม่ตายก็สวยอะไรมานี้นะครับผมส่วนของรีฟาอันนี้พูดตรงๆนะครับว่าน่าจะเป็นอะไรที่ใหม่เหมือนกันคือของอาสนะตามที่บอกคืออาสนะมันเป็นโจมตี EX skill ใช่ไหมของรีฟาครับ พอกด EX skill จากบนพื้นกลายเป็นบินทันทีคุณผู้ชม ซึ่งรีฟาไม่เคยทำแบบนี้นะ กด skill EX แล้วบิน ซึ่งรู้สึกว่าบินได้แค่ประมาณ 10 วินาทีปะ แล้วก็ระหว่างนั้นครับผมเนาะ ตรง skill 1กับ 2 เขาเปลี่ยนแอนิเมชันด้วยว่ามึง เขาเปลี่ยนแอนิเมชันด้วยนะด้วยนะครับ อย่าง skill 1เนี่ยเขาเปลี่ยนจาก โจมตีกลางอากาศไปนะเขาเปลี่ยนจากโจมตี เวทปะเป็น slash อะไรสักอย่างถ้าจะไม่ผิด ผมก็ลืมแล้วนะครับผมเนาะก็พูดตรงๆนะครับว่าใครที่ยังไม่เคยเปิดก็อย่าลืมเปิดด้วยแล้วกันนะ เพราะว่าตามที่ผมบอกไปคือมันเป็นตัวฉลองครบรอบเพราะว่าเผลอๆนะ ตัวครบรอบมันอาจจะเป็นตัว limited ก็ได้ใครจะไปรู้แต่ว่าเห็นว่าช่วงนี้ VS เขาพยายามขายตัวใหม่ๆ มาเป็นข้างตู้ใช่ไหม ก็รอดูอีกทีนะว่า พวกฝั่งของสเตเชียกับรีฟาเทเลเลียเดี๋ยวเขาจะยังไง แต่ที่แน่ครับคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงครับ ตัวละครที่เราเห็นก่อนหน้านี้ เดี๋ยวเขาก็เอาอยู่ข้างตู้อยู่ดี เพราะฉะนั้น ใครที่เล่นวาเลียนไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวมันก็อยู่ข้างตู้แหละ แต่แค่ว่ามันจะมาหาคุณไหม อันนี้ก็ไม่รู้นะครับผมเนาะแล้วก็ ไหนๆ พูดถึงตู้ที่แล้วเรามาอัปเดตเกี่ยวกับตู้อาร์เซนอลสเตเชียหน่อยดีกว่านะครับคือเดี๋ยวจะบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะครับว่านี่คือตู้แรกในประวัติศาสตร์ของ Variant Showdown ที่ผมเคยเปิดก็คือตอนนี้นะผมเปิดแล้วประมาณ130 roll ย้ำนะครับว่านี่คือตู้ที่โดนเยอะที่สุดตั้งแต่ที่เคยเล่นมาคือตอนแรกอะตู้ที่ผมเคยโดนเยอะสุดก็คือตู้น้องอีดิทที่เปิดไปประมาณ90 rotation แล้วไม่ออกเหี้ยอะไรเลย แล้วนี่คือตู้ล่าสุดครับก็คืออาร์เซนอลสเตเชียที่ ผมเปิดแล้วประมาณ130 roll แล้วคุณนึกสภาพดูนะผมเปิดแทบเป็นแทบตายแม่งเพิ่งออก ability ให้กู ไอ้เหี้ยกูจะบ้าตาย คือแบบกูจะบ้าตายคุณผู้ชมคือผมไม่รู้จะพูดยังไงกับวานเล่นคือแบบหลังๆนี่มึงชักจะเหิมเกิมเข้าไปใหญ่นะเลกกาชาวเนี่ยคือแบบมึงหลอกกู part หนึ่งคือถ้าเกิดใครที่เคยตามนะจะรู้ว่าตู้ part หนึ่งเนี่ยผมดวงดีมากแต่พอเข้าสู่ part ที่2เป็นต้นไปอ่ะดวงกูเริ่มหมดแล้ว ดวงกูเริ่มหมดแล้วมีการหลุด rate ได้ตัวนั้นตัวนู้นตัวนี้และล่าสุด130 roll เพิ่งได้ ability คือถ้าเกิดได้ตัวละครเนี่ยผมจะดีใจมากเลยเพราะว่า เฮ้ยกูอยากได้ตัวละคร combo boost ธาตุไฟมากๆเลยอ่ะมันจะได้แบบ boost ตัวละครเก่าๆด้วยอะไรประมาณนี้นะครับก็หลักๆตัวละครตู้ที่แล้วแล้วก็อัปเดตเกี่ยวกับกาชานะว่าคือตอนนี้เป็นยังไงบ้างก็ แน่นอนนะครับว่าทางผมเนี่ยผมจะเปิดไปเรื่อยๆ จนกว่าตู้จะไปละกันถ้าเกิดตราบใดที่ตอนนี้ มันยังมีเพชรอยู่ใช่ไหมผมก็จะเก็บเพชร เปิดไปเรื่อยๆจนกว่าตู้มันจะไป นะครับผมเนาะ จนกว่าตู้มันจะไปนะถ้าเกิดไม่ได้ก็ตามเวรตามกรรมแล้วกันนะครับผมเนาะโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่47แล้วนะครับผมเนาะแน่นอนผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมรอบนี้ผมเปิดตัวคลิปวิดีโอแปลกๆจังเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมจะเปิดตัวในวิดีโอไหนๆครับมือถือมือถือมือถือแต่ครั้งนี้ทำไมผมเปิดตัวใน Emulator ครับซึ่งสิ่งที่ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมนั่นก็คือตอนนี้นะครับ Sword Art Online Variant Showdown สามารถเล่นบน Emulator ได้แล้วนะครับ ใช่ครับคุณผู้ชมฟังไม่ผิดครับตอนนี้ Variant Showdown ของเราสามารถเล่นบน Emulator ได้แล้วซึ่งการันตีโดยจากผมเองก็คือตอนเนี้ย ผมอะไปลองมาแล้วก็คือตอนแรกทางผมเนี่ยไปโหลดประมาณวันพุธ โหลดวันพุธเข้าเกมปั๊บแล้วทีเนี้ยตอนที่ผมทดลองคือผมลองโหลดวันพุธเสร็จปุ๊บใช่ไหม เข้าเกมวันพฤหัส ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันสามารถเข้าเกมได้ตามปกติเลยครับ แล้วทีนี้ทางผมเนี่ยยังไม่เชื่อเว้ยว่าเฮ้ย มันไม่ได้ผลจริงว่ะ ผมก็เลยลองปิดเกมวันพฤหัสแล้วเปิดอีกทีวันศุกร์ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือครับมันก็เข้าเกมได้เหมือนเดิมเว้ย ซึ่งผมเดาว่าเหตุผลที่หลักๆตอนแรก Emulator เข้าไม่ได้เพราะว่าด้วยความที่ ครับเกมมันบั๊ก ซึ่งก็ตามคาดก็คือน่าจะเกมบั๊กแหละเพราะผมเชื่อว่าจริงๆแล้ว Variant Showdown อ่ะ Emulator มันน่าจะเล่นได้แหละนะครับ แต่ด้วยความที่เหมือนเกมมันบั๊กแดก หรือไม่ก็อีกกรณีหนึ่งคือทางเกมเขาอาจจะล็อกโซน ไม่ให้อีมูเล่นหรือเปล่า แต่ผมว่าเขาคงไม่น่าล็อกโซนหรอกมั้ง เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเกมมือถือเนาะเขาไม่ได้มีบน emulator เขาไม่ได้มีบนแอปของตัวเองอย่างเสาม้าเนี่ย เล่นบน emulator ไม่ได้นะ เพราะว่าเขามีเวอร์ชัน PC แล้ว ก็คือเกมบางเกมนะที่จริง ต้องว่าแล้วแต่เกมเนาะแล้วแต่เกมนะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่ดูคลิปนี้อยู่ หรือว่าใครที่ดูคลิปอัปเดตล่าสุดนะครับ ก็ตามนั้นเนาะก็คือตอนนี้เราสามารถเล่นบน Emulator ได้แล้วนะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ตั้งแต่ part นี้เป็นต้นไปนะครับ คุณผู้ชมก็จะได้เห็น รีวิวตัวบน PC แล้วนะผมซึ่งก็ โอเคนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมดีใจตรงที่อย่างน้อยมันสามารถแบ่งเบาภาระได้อย่างเช่นตู้นี้ผมเปิดไม่ได้ เดี๋ยว ID ลองเปิดให้นะครับผมเนาะโอเค เรามาพูดถึงตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลยแล้วกันนะครับผมเนาะต้องบอกเลยนะครับว่าตัวละครใหม่ที่มาในที่นี้ เป็นเกี่ยวกับวันแต่งงาน ซึ่งแน่นอนนะครับว่าวันที่ 30พฤษภาคมเนี่ยมันคือวันครบรอบแต่งงานของประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมเหมือนเทศกาลของเขานะครับผมเพราะฉะนั้นเกมทุกเกมที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้เขาขายตู้แต่งงานหมดเลย Monster Strike ก็ขายรวมถึง Variant Showdown ก็จะมีแล้วก็ Integral Factor ไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่าแต่เดาว่าน่าจะมีแหละนะครับผมเนาะอ่ะนี่คือ หน้าตาตัวละครนะครับผมเนาะ
何が手に入るでしょうか。
นี่ ก็สองตัวละครใหม่ที่มาก็จะมีเจ้าชีนอนชุดแต่งงานแล้วก็ยูกิชุดแต่งงานเองนะครับผมนะดู artwork ก่อนนะครับ นี่ art ก็สวยนะ ส่วนยูกิก็ประมาณนี้นะครับผมเนาะ อ่ะแล้วผมจะบอกคุณผู้ชมอย่างหนึ่งก็คือ ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะครับว่าตอนนี้นะครับ
バトルの準備は万全ですか？どなたを強化しましょうか？
ชินอน ผมเปิดได้คุณผู้ชม ผมเปิดชินอนได้คุณผู้ชมผมเปิดประมาณ2 rotation มั้งเปิดได้แบบงงๆเลยนะครับผมเนาะซึ่งเอาจริงดีใจมากเลยนะที่แบบเฮ้ยกูเปิดได้ไงวะอะไรมานี้นะครับผมเนาะก็แน่นอนนะครับว่าการว่าเดี๋ยวตู้กาชาเนี่ยเราจะรีวิวแค่น้องยูกิแล้วกันนะผมส่วนของชินอนเราจะทำการรีวิวเป็นอะไรดีเราจะรีวิวเป็นอันนี้ คืออะไรวะ เราจะรีวิวเป็นอันนี้คือรีวิวในห้องทดลอง แบบธรรมดาแล้วกันเนาะว่าอย่างไงนะครับ ไอโลโก้มันคืออะไรวะ อันนี้งงว่ะ เห็นมันมีรูปโปรไฟล์อะไรสักอย่างเนี่ย
どなたを強化しましょうか。
อันนี้คืออะไรผมไม่เข้าใจนะครับผมเนาะแล้วก็ลืมบอกนะครับว่านี่สเตเชียเปิดได้แล้วนะครับอยากจะบอกก่อนเลยนะครับว่าใน ID หลักเนี่ย ผมโดนละ130 โลเพิ่งออก ability ตัดภาพ ID รองผมครับ คุณทายสิผมโดนเท่าไหร่3 2 1 1 rotation ครับ คุณผู้ชมฟังไม่ผิดครับ ID รองผมเปิดรอบเดียวได้เลย ไอ้เหี้ย <laughs> ID หลักกูเปิดแทบเป็นแทบตาย ID รองหนึ่งรอบไอ้เย็ดเคกูจะบ้าตาย <laughs> ผมจะบ้าตายคุณผู้ชมแค่แบบกูเครียดว่ะ <laughs> แต่อย่างน้อยไม่เป็นไรครับมันคือ ID สำรองอย่าไปซีเรียสนะครับผมถึงแม้ว่าเฮ้ย ID หลักเปิดไม่ได้ไม่เป็นไรครับเรามี ID รองไว้คองไว้แบบคอยประดับอะไรมานี้นะครับผมเนาะก็ หลักๆตามนี้นะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด ability ก่อนเลยกันละกันนะ
何が手に入るでしょうか。
ไหนๆก็ผมก็ทำบน PC แล้วก็น่าจะสะดวกสบายขึ้นแต่คลิปอาจจะนานหน่อยนะครับผมเนาะโอเคตัวละครชินอนสถานะที่ชินอนกันจะมีก็จะมีสถานะหลับสถานะล็อก
楽しみですね。
skill ส่วนกลางๆก็จะเป็นสถานะpoison นะครับหรือว่าสถานะพิษส่วนสถานะที่ชินอนแพ้ก็ประมาณนี้คือไฟ stun สายฟ้าแล้วก็ สถานะ ผีหลอกวิญญาณหลอนนะครับผมเนาะต่อมา ability นะครับนี่เป็นรูปของอลิสจังนะฮะโอ้สวยมากเลยนะครับผมเนาะสำหรับความสามารถของ ability ของตู้แต่งงานใหม่ก็คืออันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าหลังๆมานี้คือเขาก็จะมี ability พร้อมกับตู้กาชาเดอร์เพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าเริ่มตั้งแต่ part นี้เป็นต้นไปกันละกันนะครับผมเนาะสำหรับความสามารถของ ability ของ ไออลิสก็จะประมาณนี้คือบวก poison rate นะครับผม 30% ให้กับปาร์ตี้ก็คือการสถานะเจ็บปวดนั่นแหละว่าง่ายๆ 30% นะครับแล้วก็ต่อมาก็คือ เพิ่ม damage ให้กับธาตุแสงทั้งปาร์ตี้นะครับ 5% นะครับแล้วก็ต่อมาเมื่ออะไรนะ เมื่อมีตัวละครธาตุแสงใช่ไหม จะมีการลด change speed 32.5 แล้วก็บวกChain Attack นะครับ 7.5% นะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือ ลด cooldown skill 100% one only นะครับ แล้วก็ switch cooldown skill 100% 5 วินาที one only ก็คือเหมือนประมาณว่าจะมีลด cooldown skill กับลด cooldown switch 100% ก็คือลดไปเลยประมาณ 5 วิซึ่งไม่แน่ใจว่ามันเริ่มตั้งแต่ตอนไหนนะ แต่ว่าน่าจะมาตั้งแต่ตอนเริ่มเกมเลยนะครับผมเนาะ ต่อมาน้องยูกินะครับ ยูกิก็จะกันสถานะเหมือนกับชินอนก็คือสถานะ ผีหลอกวิญญาณหลอนนะครับ แล้วก็ล็อก skill ส่วนกลางๆก็จะเป็น stun นั่นเองนะครับผมเนาะ ส่วนที่เหลือก็จะแพ้หมดเลยเช่นสถานะหลับสถานะพิษสถานะน้ำแข็งไอสถานะแช่แข็ง สถานะสายฟ้า แล้วก็สถานะไฟ ส่วน ability ก็จะเป็นน้องเรนจัง ต้องบอกเลยนะครับว่านี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของวาเลียนนะครับ ที่เราได้เห็น ability ของน้องเรนจัง เฮ้ย น่าสนใจ <laughs> บอกเลยว่าใครที่เป็น main น้องเรนแล้วก็เล่นวาเล่นก็ใครอยากลงทุนก็ลงทุนกันได้เลยนะจ๊ะสำหรับความสามารถของ ability ของเจ้าน้องเรนจังก็จะเป็นการบวก damage ให้กับ อาจจะเป็นการบวก damage ธาตุแสง 6%ซึ่งไอการบวกเนี้ยคุณต้องมียูกิอยู่ในปาร์ตี้นะ ถึงจะบวก damage ธาตุแสงนะครับ 6%แล้วก็ switch cooldown for party ครับผมลดประมาณ 32.5%ก็คือว่าง่ายคือเหมือนเป็นการลด switch cooldown ให้กับทั้งปาร์ตี้นะครับ 32.5%มีเวลาให้ประมาณ 15 วินาทีนะครับผม แล้วก็ต่อมาบวก critical damage นะครับ 5%นะครับผม crit damage ก็คือเหมือนกันแหละนะผมบวก crit damage 5%เป็นเวลา 15 วิแล้วก็ต่อมาเมื่อมียูกิอยู่ในปาร์ตี้นะครับบวก crit damage นะครับ 4%นั่นเองนะครับผมเนาะโอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการรีวิวแล้วกันนะครับผมเนาะแล้วก็ตอนที่บอกนะนี่ มีการเริ่มขายตัวละครเก่าๆที่หลายๆคนเคยพลาดเนาะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากเปิดก็ไปเปิดกันได้เลยนะจ๊ะส่วนทางผมก็ตามล่าอาสนะต่อ <laughs> จนกว่ามันจะออกหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับผมนี่เห็นไหมหลักฐานนะจ๊ะหลักฐานนะจ๊ะว่า 10 rotation จริงนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวตั้งแต่น้องยูกิก่อนละกัน แล้วก็น้องชินอนค่อยไปรีวิวในห้องทดลองแบบธรรมดาเนาะโอเค งั้นก็ไป let's go โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการรีวิวเจ้าน้องยูกิชุดวันแต่งงานเลยแล้วกันนะครับผมเนาะโอเค ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำการรีวิวกันเผื่อบางคนสงสัยใช่ไหมครับว่าไอ้สามช่องด้านบนซ้ายมันคืออะไร ซึ่งจริงๆมันคือหลอดไม่ตายแหละครับคุณผู้ชม แต่เท่าที่ผมลองสังเกตมาก็คือเหมือนทางเกมน่ะเขาเพิ่งอัปเดตระบบใหม่ก็คือเหมือนเพิ่งอัปเดตวันนี้คือเขา ตัดแบ่งไม้ตาย สามารถใช้ได้สูงสุดถึง 3 ครั้ง ก็คือประมาณว่าปกติแล้วอะเวลาเราใช้ท่าไม้ตายเนี่ย เราต้องเก็บโคตรนานใช่ไหมครับ แต่นี่คือเราแค่เก็บสั้นๆเห็นไหมคุณดูหลอดเห็นไหม เก็บนิดเดียวเราสามารถใช้ท่าไม้ตายได้เลย และที่สำคัญนี่ฮะ เราสามารถเก็บได้ถึงสูงสุดถึง 3 ช่อง ก็คือแปลว่าเราสามารถดองท่าไม้ตายได้และสามารถใช้ได้ทีเดียวคือ 3 ครั้งเลย ก็คือเหมือนเขาน่าจะแบ่งสำหรับ 3 ตัวละครอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะก็ถือว่าโอเคนะ แบ่งไม้ตาย 3 ช่องจะได้แบบไม่ต้องเก็บอะไรเยอะแยะ แต่ว่าปลอคือไม้ตายออร่าทองยังเหมือนเดิมนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวเลยแล้วกันนะครับผมเนาะก็ขออภัยที่ผมอาจจะพูดเล่นพันหน่อยหน่อยแล้วกันนะ โอเค ชื่อตัวละครของน้องยูกิครับผมมีชื่อว่าคำสาบานอันบริสุทธิ์นะครับผมก็เป็นประเภทสายเวทธาตุแสงนะครับผมเนาะ skill ติดตัวผมมีชื่อว่าช่อดอกไม้แห่งพรนะครับผมเนาะเมื่อน้องยูกิทำการใช้ skill ที่1นะครับผมเนาะก็จะทำการเพิ่ม INT นะครับผม 35% เป็นเวลา 15 วินาที สามารถใช้ได้สูงสุดถึง 2 ครั้งนะครับผมเนาะโอเค แล้วก็ความสามารถต่อมาก็คือเมื่อยูกิโจมตีเข้าจุดอ่อนนะครับผมจุดอ่อนของธาตุที่ตัวเองชนะนะผมอย่างยูกิเป็นธาตุแสงใช่ไหมศัตรูที่ยูกิควรโจมตีก็คือธาตุมืดใช่ไหมซึ่งถ้าเกิดน้องยูกิทำการโจมตีใช่ไหมปุ๊บสมมุติโจมตีแล้วใช่ไหมก็จะได้เพิ่มพลังโจมตีนะครับผมประมาณ 45% ให้กับตัวละครธาตุแสงด้วยความที่ตัวละครยูกิเป็นธาตุแสงใช่ไหมก็แน่นอนนะครับว่ายูกิให้กับตัวละครที่เป็น ธาตุแสงเท่านั้นนะครับผมเนาะก็ให้ประมาณ ให้ก็คือให้ buff เนี่ยประมาณ 10 วินาทีนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาโจมตีบวก2นะจ๊ะ ต่อมา skill โจมตีธรรมดานะครับผมเนาะก็จะเป็นการสร้างกระแสเวทธาตุแสงนะครับผม267 damage นะครับผมเนาะอัตราค่า rush 1ขีดนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคไป ถ้าโจมตีก็เหมือนเดิมเพิ่มเติมก็คือมีการ เหมือนจะมีเอฟเฟกต์เป็นดอกไม้ใช่ไหม เอฟเฟกต์เป็นดอกไม้นะครับนี่ประมาณนี้ โอเค ต่อมา skill ที่1นะครับผมมีชื่อว่า Valkyrie Blossom นะครับผมเนาะก็จะเป็นการสร้างความเสียหายเวทธาตุแสงนะครับผมเนาะ 1,124 damage นะครับผมเนาะอัตราค่าวัด3ขีดนะครับผม cool time 15.6 วินาทีจำนวน 10 ประมาณ8ที่นั่นเองนะครับผมเนาะโอเค ไป รู้สึกรำคาญกินอาชิบหายเลยว่ะ เลยว่ะ โอเคท่าประมาณนี้เนาะเหมือนจะเป็นการแบบ ชาร์จก่อนแล้วก็พุ่งตรงระหว่างนั้นก็จะมีอะไรแท่งๆโผล่มาแล้วก็โจมตีแบบดอกไม้อะไรประมาณนี้เองนะครับผมเนาะต่อมา skill ที่2ผมมีชื่อว่าพระจันทร์ส่องสว่างนะครับผมเนาะก็สร้างความเสียหายเวทธาตุแสงและผม328 damage อัตราค่าวัดไม่มีนะจ๊ะ cool time 6 วิจำนวน1ชิ้นเองนะครับผมเนาะโอเคไป
見切れるかな。
ก็ประมาณนี้ <laughs> ชื่อ skill อย่างหรูหราแต่ ไม้ตายคือ skill เดิมนะครับโอเคต่อมาได้เวลา skill ไม้ตายของยูกิแล้วครับผมเนาะมีชื่อว่ามาเธอร์โรซาริโอนะครับผมเนาะก็จะเป็นการสร้างความเสียหายเวทแบบไม่มีธาตุนะครับผมเนาะ 1,232 damage เองนะครับผมเนาะโอเคงั้นก็ขอเวลาเก็บค่าไม้ตายสักครู่นะครับผม โอเคมาได้เวลาใช้ท่าไม้ตายแล้วนะครับผมเนาะแล้วก็เดี๋ยวโชว์ด้วยนะครับว่าเฮ้ยมันสามารถใช้ท่าไม้ตายสูงสุดได้3ครั้งจริงๆนะเว้ยเอามา
この剣に全てを込める。
ไป ปึ๊บมาเธอร์อ้าว ปุ๊บ
これで決める。
อะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าสามารถใช้ท่าไม้ตายต่อได้อ่ะลองดูดิ
運が悪かったわね。
เฮ้ย เฮ้ยใช่เหรอ โอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
残りも
ก็คือสามารถ combo ไม้ตายได้เลยเฮ้ย โคตรเจ๋งเลยอะ เฮ้ยโคตรเท่เลยอะเฮ้ย ระบบใหม่สามารถใช้ท่าไม้ตายต่อได้สูงสุดถึง3ครั้งเว้ย เฮ้ยเอาเรื่อง เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง ต่อมา skill switch นะครับผมเนาะก็จะเป็นกิจทำการสวิตช์ปกติหรือว่าสวิตช์ตรงจังหวะเนาะก็จะได้เพิ่ม critical damage นะครับผมประมาณ 20% ก็หลักๆตัวละครน้องยุกิประมาณนี้เฮ้ยอันนี้ผมตกใจจริงๆนะเว้ยอันนี้คือต้องบอกก่อนผมตกใจจริงๆนะอย่างน้อยคือผมเดาถูกไว้ว่าโอเคเราสามารถใช้ท่าไม้ตายได้สูงสุดถึง3ครั้งก็คือเราสามารถดองเกจได้ถึง3ครั้งแล้วระหว่างนั้นอะเราสามารถ combo กับไม้ตายตัวละครตัวอื่นที่ยังไม่ได้ใช้ได้ซึ่งแบบเฮ้ยมันโอเคนะระบบเนี้ยเอ้ยมันผมรู้สึกมันโอเคดีเนาะมันจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาเก็บเกรดให้มันนานเลยมานี่เผื่อแบบเฮ้ยเราอยาก finisher เลยมาเนี่ยเราก็สามารถใส่ทีเดียวถึง3คนได้เลยมานี้โอเคตอนนี้ก็เข้าห้อง training แล้วนะครับผมเนาะเอาตรงๆว่าคุณผู้ชมผมสารภาพเลยคือธรรมดาห้อง training ทั้ง2อย่างเนี่ยคือพูดตรงๆนะครับผมชอบห้อง training อันนี้ที่สุดแล้วว่ะเพราะว่าอย่างแรกคือมอนมันไม่ขยับ <laughs> แล้วสู้ได้แบบสบายๆเลยตัดภาพห้องทดลองใน กาชาไอสัตว์กินอายมึงขยับทำไมฮัลโหล กูไม่เข้าใจ กูงงอ่ะก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการรีวิวชินอนด้วยกันนะครับผมเนาะก็อันนี้คือหน้าตา skin นะจ๊ะก็ เป็นชินอนทรงผมร่าง GGO เหมือนเดิมแหละแต่เพิ่มเติมคือใส่ชุดแต่งงานเนาะก็ สวยเซ็กซี่ใช้ได้ สวยเซ็กซี่ใช้ได้เลย นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มแล้วกันนะจ๊ะก่อนที่คลิปจะนานมากกว่านี้นะครับเริ่มตั้งแต่ชื่อตัวละครของผมมีชื่อว่าคำปฏิญาณอันบริสุทธิ์ นะผมก็ชินอนตัวนี้เป็นประเภทสาย support ธาตุแสงนะครับต่อมา skill ติดตัวนะครับผมต้องบอกเลยนะครับว่า skill ติดตัวของชินอนนี่คือถือว่าเยอะมากๆเลยนะประมาณ เท่าไหร่วะ3ความสามารถ <laughs> นะครับผมเนาะอ่ะสำหรับชื่อ skill ติดตัวของผมมีชื่อว่าสัญญาช่อดอกไม้นะครับผมเนาะความสามารถที่1ก็คือเมื่อสร้างสถานะเจ็บปวดนะครับผมเนาะก็จะเพิ่มความเสียหายธาตุแสง 250% จำนวน 20 วินาทีนั่นเองนะครับผมเนาะความสามารถที่2ก็คือเมื่อตัวละครเข้าสู่สนามนะครับก็จะทำการเพิ่ม INT ให้กับทั้งทีมนะครับผม 40% เป็นเวลา 40 วินาที 40 วินาทีเองนะครับผมเนาะปลอใช้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะจ๊ะต่อมาความสามารถที่3นั่นก็คือเพิ่ม NMD นะครับผมเนาะMND นะให้กับทั้งทีมนะครับผม 40% เป็นเวลา 40 วินาทีก็เหมือนเดิมก็คือสามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียวเหมือนกันนั่นเองนะครับผมเนาะต่อมาโจมตีประมาณบวก2เองโอ้โหคืออันนี้แค่ skill ติดตัวเนี่ยความสามารถแม่งโคตรยาวเลยนะครับผมเนาะต่อมาโจมตีธรรมดานะครับก็จะเป็นการสร้างความเสียหายเวทธาตุแสงนะครับผมเนาะ130 damage นะครับผมเนาะแล้วก็ตามสไตล์ตัวละครชินอนเนาะเมื่อทำการชาร์จก็จะเป็นการยิงกระสุนความเร็วสูงนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคไป เอฟเฟกต์เดิมเนาะดอกไม้ชาร์จ
終わりよ。
อ่ะก็หลักๆ skill โจมตีประมาณนี้ละกันเพื่อที่จะให้ไม่นานเกินไปนะครับต่อมา skill ที่1ครับผมมีชื่อว่าพายุอันศักดิ์สิทธิ์นะครับก็จะเป็นการสร้างความเสียหายเวทธาตุมืดนะครับ930 damage เองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาด้วยความที่ skill ของชินอนเนี่ยมันคือ skill support นะครับผมเนาะก็หลักๆประมาณนี้คือจะเป็นการก็คือหลังจากที่ชินอนใช้ skill 1เสร็จใช่ไหมจะสร้างสถานะความเสียหายความเจ็บปวดนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาหลังจากที่เราใช้ skill ที่1เสร็จแล้วใช่ไหมชินอนจะทำการโยนดอกไม้นะครับผมเนาะแล้วระหว่างที่โยนเสร็จแล้วใช่ไหมดอกไม้ก็จะร่วงบนพื้นนะครับผมเนาะซึ่งไอ้ดอกไม้ตรงนั้นน่ะ ถ้าเกิดเราไปเก็บใช่ไหมเราจะได้เพิ่มนั่นเองนะครับผมเนาะซึ่ง ในเวลาในการเก็บคือของเขาให้เวลาประมาณ10 วินาทีนะครับผมเนาะเขาให้เวลาแค่10 วินาทีซึ่งในการเก็บดอกไม้ก็ถ้าเกิดว่าชินอนเก็บให้ตนเองนะเพิ่มเลือดประมาณ 30% นะครับผมเนาะส่วนถ้าคนอื่นเก็บนะครับผมประมาณ 15% เองนะครับผมเนาะโอเคไป
最大火力をお見舞いするわ。
นี่ โยนดอกไม้นะครับผมเนาะนี่เห็นไหมดอกไม้ก็จะอยู่บนพื้นแล้วก็ระหว่างนั้นเราสามารถเก็บได้เลยนะครับผมเนาะ เก็บไปเก็บไปปั๊บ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  ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเวลาในการเก็บก็คือสูงสุดประมาณ 10 วินาทีต่อการใช้ skill นั่นเองนะครับผมเนาะก็ตามที่บอกไปนะถ้าเกิดชินอนเก็บก็คือ 30% ส่วนถ้าเกิดคนอื่นเก็บประมาณ 15% เองนะครับผมเนาะก็หลักๆ skill แรกประมาณนี้นั่นเองนะครับผมเนาะใช่ลืมบอกเลยนะครับว่าอัตราค่า rush นะครับ7ขีด cool time 15 วิจำนวน 11 ฮิตโทษที <laughs> ลืมบอกไปเลยนะแต่ว่าทางซับน่าจะขึ้นนั่นแหละว่าอัตราค่า rush เท่าไหร่นั่นเองนะครับผมเนาะต่อมา skill ที่2ก็ผมมีชื่อว่าRush Grenade นะครับก็จะเป็นการสร้างความเสียหายเวทธาตุแสงนะผม242 damage cool time 5 วิจำนวน1ฮิตเองนะครับผมเนาะโอเคไป ก็จะเป็นการปาระเบิดเนาะก็เหมือนเดิมนะครับผมต่อมา skill ไม้ตายนะครับผมมีชื่อว่า Killer Killing Rage นะครับผม 1,840 นะครับผมเนาะก็จะเป็นการสร้างความเสียหายเวทแบบไม่มีธาตุนะครับผมเนาะ 1,143 damage เองนะครับผมเนาะโอเคงั้นก็ขอเวลาเก็บค่า rush สักครู่นะจ๊ะ โอเคก่อนที่เราจะไปใช้ไม้ตายกันเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง skill switch ก่อนแล้วกันหลังจากที่ชินอนทำการใช้สวิตช์เนาะก็จะทำการเพิ่ม HP ให้กับทั้งปาร์ตี้ประมาณ 10% เป็นเวลา 15 วินาทีเองนะครับผมเนาะก็หลักๆ skill switch ประมาณนี้ละกันก็ <laughs> พูดโคตรเร็วเลยเอาเป็นว่าหลังจากนี้ผมจะไม่พูดระหว่างคำว่าระหว่างใช้สวิตช์หรือว่า just switch นะเพราะผมเชื่อว่า น่าจะรู้กันแล้วแหละว่า ถ้าพูดถึงสวิตช์อ่ะก็หลายๆคนที่เล่นก็น่าจะรู้แหละว่าเอ้ยถ้าพูดถึงสวิตช์ปุ๊บมันก็จะมีระหว่างสวิตช์กับ just switch เองนะครับผมเนาะก็หลักๆความสามารถสวิตช์ประมาณนี้เองนะครับผมเนาะโอเคงั้นปิดท้ายด้วยไม้ตายชินอนกันดีกว่าเนาะแล้วก็ปิดท้ายด้วย combo ไม้ตายคีโตะแล้วกันเพราะว่าด้วยความที่ไหนๆก็อ่ะมันมีการใช้ไม้ตายแบบ combo ได้ก็อ่ะเสร็จกูไป
あなたの命運はここまで。
ปุ้มมาไม้ตายชินอนนะครับ
ひゅっ、
ปุ้ม
運が悪かったわね。
นี่กดเลย
さようなら。
นี่ตามด้วยคิริโตะ ปุ้ม Starburst Stream นี่ โอ้โหเฮ้ยเอาจริงระบบมันดีมากเลยนะโอเคก็จบกันแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวชินอน
出してみましょうか。
and ยูกิ ชุดธีมแต่งงานนั่นเองนะครับผมเนาะก็เป็นไงบ้างครับผมสำหรับทั้ง2ตัวละครตัวนี้ต้องบอกเลยนะครับว่า ถ้าเทียบทั้งสองคนนี้นะคือยังไงอ่ะชินอนมันก็ดีสุดอยู่แล้วครับคือยูกิมันมีดีแค่อะไรนะ เรื่อง damage skill แรกที่จะแรงกว่าชินอนแต่ถ้าเกิดว่าถ้าเทียบทุกๆด้านนะชินอนจะดีสุดครับคือเหมือนประมาณว่าเกมแม่งอวยชินอนมากกว่ายูกิอ่ะ <laughs> นะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะพยายามรีบตัดวิดีโอแล้วกันจะได้ไป live stream ตู้ใหม่กันต่อเลยแล้วกันเนาะโอเคงั้นไปแล้วผมบ๊ายบายครับ See you again next time goodbye เจอกันใหม่ในตู้กาชานั่นนะครับผมเนาะโอเคไปแยกย้าย